หนังสือพุทธวจนะ หมวดปฐมธรรม หลักการดำรงชีพเพื่อประโยชน์สุขในวันนี้ พยัคฆปัจชะ ธรรมสี่ประการเหล่านี้เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข แก่กุลบุตรในปัจจุบัน สี่ประการอย่างไรเล่า สี่ประการคือ 1. ความขยันในอาชีพ อุตฐานสัมปทา 2. การรักษาทรัพย์ อารักขสัมปทา 3. ความมีมิตรดี กัลยาณมิตตตา 4. การดำรงชีวิตสม่ำเสมอ สมชีวิตา ความขยันในอาชีพ พยัคฆปัจชะ ความขยันในอาชีพ อุตฐานสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัจชะ กุลบุตรในกรณีนี้ สำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการลุกขึ้นกระทำการงาน คือ ด้วยกสิกรรม หรือวานิชกรรม โครักขกรรม อาชีพผู้ถืออาวุธ อาชีพราชบุรุษ หรือด้วยศิลปะอย่างใดอย่างหนึ่งในอาชีพนั้นๆ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ ไม่เกียจคร้าน ประกอบด้วยการสอดส่องในอุบายนั้นๆ สามารถกระทำ สามารถจัดให้กระทำ พยัคฆปัจชะ นี่เรียกว่าคนขยันในอาชีพ การรักษาทรัพย์ พยัคฆปัจชะ การรักษาทรัพย์ หรืออารักขสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัจชะ กุลบุตรในกรณีนี้ โภคทรัพย์อันกุลบุตรหาได้มาด้วยความเพียร เป็นเครื่องลุกขึ้นรวบรวมมาด้วยกำลังแขน มีตัวชุ่มด้วยเหงื่อ เป็นโภคทรัพย์ประกอบด้วยธรรม ได้มาโดยธรรม เขารักษาคุ้มครองอย่างเต็มที่ ด้วยหวังว่า อย่างไรเสีย พระราชาจะไม่ริบทรัพย์ของเขาไป โจรจะไม่ปล้นเขาเอาไป ไฟ จะไม่ไหม้น้ำ จะไม่พัดพาไป ทายาทอันไม่รักใคร่เราจะไม่ยื้อแย่งเอาไปดังนี้ พยัคฆปัชชะ นี่เรียกว่าการรักษาทรัพย์ ความมีมิตรดี พยัคฆปัชชะ ความมีมิตรดี หรือกัลยาณมิตรตา เป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้ อยู่อาศัยในบ้านหรือนิคมใด ถ้ามีบุคคลใดๆในบ้านหรือนิคมนั้น เป็นคหบดี หรือบุตรคหบดีก็ดี เป็นคนหนุ่มที่เจริญด้วยศีล หรือเป็นคนแก่ที่เจริญด้วยศีลก็ดี ล้วนแต่ถึงพร้อมด้วยศรัทธา ถึงพร้อมด้วยศีล ถึงพร้อมด้วยจาคะ ถึงพร้อมด้วยปัญญาอยู่แล้วไซ กุลบุตรนั้น ก็ดำรงตนร่วม พูดจาร่วม สากัจฉาร่วม กับชนเหล่านั้น เขาติดตามศึกษาความถึงพร้อมด้วยศรัทธาโดยอนุรูป แก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยศรัทธา เขาติดตามศึกษาความถึงพร้อมด้วยศีล โดยอนุรูปแก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยศีล เขาติดตามศึกษาความถึงพร้อมด้วยจาคะ โดยอนุรูป แก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยจาคะ เขาติดตามศึกษาความถึงพร้อมด้วยปัญญา โดยอนุรูป แก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญาอยู่ในที่นั้นๆ พยัคฆปัจฉะ นี่เรียกว่าความมีมิตรดี การดำรงชีวิตสม่ำเสมอ พยัคฆปัจฉะ การดำรงชีวิตสม่ำเสมอ หรือ สมชีวิตาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัจฉะ กุลบุตรในกรณีนี้ รู้จักความได้มาแห่งโภคทรัพย์ รู้จักความสิ้นไปแห่งโภคทรัพย์ แล้วดำรงชีวิตอยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ฟุ่มเฟือยนัก ไม่ฝืดเคืองนัก โดยมีหลักว่า รายได้ของเราจักท่วมรายจ่าย และรายจ่ายของเราจักไม่ท่วมรายรับ ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ พยัคฆปัชชะ เปรียบเหมือนคนถือตาชั่ง หรือลูกมือของเขา ยกตาชั่งขึ้นแล้ว ก็รู้ว่า ยังขาดอยู่เท่าไหร่ หรือเกินไปเท่าไหร่แล้ว ดังนี้ฉันใด กุลบุตรนี้ก็ฉันนั้น เขารู้จักความได้มาแห่งโภคทรัพย์ รู้จักความสิ้นไปแห่งโภคทรัพย์ แล้วดำรงชีวิตอยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ฟุ่มเฟือยนัก ไม่ฝืดเคืองนัก โดยมีหลักว่า รายได้ของเราจักท่วมรายจ่าย และรายจ่ายของเราจักไม่ท่วมรายรับ ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ พยัคฆปัชชะ ถ้ากุลบุตรนี้เป็นผู้มีรายได้น้อย แต่สำเร็จการเป็นอยู่อย่างฟุ่มเฟือยแล้วไซ ก็จะมีผู้กล่าวว่า กุลบุตรนี้ใช้จ่ายโภคทรัพย์อย่างสุรุ่ยสุร่าย เหมือนคนกินผลมะเดื่อฉันใดก็ฉันนั้น พยัคฆปัชชะ แต่ถ้ากุลบุตรเป็นผู้มีรายได้มหาศาล แต่สำเร็จการอยู่อย่างเร้นแค้นแล้วไซ ก็จะมีผู้กล่าวว่า กุลบุตรนี้จักตายอดตายอยากอย่างคนอนาถา พยัคฆปัชชะ เมื่อใดกุลบุตรนี้รู้จักความได้มาแห่งโภคทรัพย์ รู้จักความสิ้นไปแห่งโภคทรัพย์ แล้วดำรงชีพอยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ฟุ่มเฟือยนัก ไม่ฝืดเคืองนัก โดยมีหลักว่า รายได้ของเขาจะท่วมรายจ่าย และรายจ่ายของเขาจะไม่ท่วมรายรับ ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ พยัคฆปัชชะ ธรรมสี่ประการเหล่านี้แล เป็นธรรม เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขของกุลบุตรในปฏิตธรรม